สวัสดีครับ ผมโดม เมืองสิงห์ครับผม เห็นธงชาติไทยนะ โอ้โห ธงชาติไทยผืนนี้ใหม่สุดๆ เลยฮะ เห็นแล้วก็ภูมิใจเนาะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะ บางที่บางหน่วยงาน โอ้โห ธงชาติเก่าเก่า ขาด ขาด ขาดนะ ทั้งขาดทั้งเก่านะ เปลี่ยนเป็นธงชาติใหม่แล้วก็ ถือว่าเป็นการให้เกียรติกับบรรพบุรุษไทยเราเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ ทำให้คนไทยเรามีที่ซุกหัวนอนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ธงชาติไทยปลิวไสวเลยนะ ณ ริมแม่น้ำป่าสัก วัดป่าโค ตำบลหันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันอังคารที่ 26 ตุลาคม 2564